ติดตามความคืบหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนล่าสุด โดยทางกรมบัญชีกลางแจ้งโอนเงินแล้วเช็ควันโอนได้ที่นี่ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านก็มาพบกันในวันที่ 11 มิถุนายน 2565 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะซึ่งแน่นอนวันนี้มาแจ้งข่าววันโอนเงินนะคะโอนเงินสดเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนโดยทางกรมบัญชีกลางก็แจ้งวันโอนเงินมานะคะในส่วนของรายละเอียดนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะซึ่งแน่นอนนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เป็นประโยชน์เพื่อท่านอื่นจะได้รับฟังข่าวสารนี้พร้อมๆกันนะคะและสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วนะคะยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะซึ่งแน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการที่เข้าไม่ถึงสมาร์ทโฟนนะคะและพ่อแม่พี่น้องคนจนทั่วประเทศรอติดตามข่าวสารความคืบหน้าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่กันไว้ด้วยนะคะซึ่งก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับกำหนดวันลงทะเบียนค่ะในคลิปนี้นะคะเพิ่มการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเช็คข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะ คืบหน้านะคะสำหรับเงินสดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนล่าสุดโดยทางกรมบัญชีกลางแจ้งโอนเงินตามไทม์ไลน์ที่กำหนดไว้นะคะให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจากจำนวน 13.5 ล้านคนนะคะโดยจะเริ่มทยอยโอนเงินค่าครองชีพเข้าบัญชีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะกำหนดวันโอนเงินนะคะใกล้เข้ามาอีกแล้วนะคะโอนเงินต่อเนื่องในวันที่ 15 มิถุนายน 2565 จะมีเงินเข้าให้นะคะสามารถถอนเป็นเงินสดได้ด้วยนะคะและสามารถสะสมไปในเดือนถัดไปได้ค่ะเพราะซึ่งเงินในส่วนตรงนี้พ่อแม่พี่น้องที่ได้รับเงินเดือนละ 50 บาทนะคะก็ไม่สามารถกดออกมาใช้ได้นะคะก็ต้องรอสะสมให้ครบนะคะถึงจะสามารถกดออกมาใช้ได้นั่นเองนะคะจะอธิบายแบบนี้นะคะสำหรับในวันที่ 15 มิถุนายน 2565 นี้พ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้ 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ได้รับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 200 ก็จะได้รับ 50 บาทต่อเดือนนะคะ และกลุ่มที่ได้รับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 300 จะได้รับ 100 บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะ รอเลยนะคะ กลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะคะ 15 มิถุนายนนี้นะคะ กรมบัญชีกลางเตรียมโอนเงินให้กับทุกท่านแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ และก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ ซึ่งทางช่องนะคะก็มาอัปเดตข่าวสารเงินต่างๆ ที่ทางรัฐบาลช่วยเหลือ หรือการแจกเงินต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ท่านจะไม่พลาดข่าวสารอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ